อิ่ม สามอิ่มทำไมยังสวย
ทำไมยังสวย
ยังสวยยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาว
ขาวดังมวย อะไรค่ะ
ฉันชื่อนก
ลุกขึ้นยืนเลยนะคะ
ฉันชื่อนก ชอบตีเข่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะชื่ออะไรนะคะ
ตึงตัง
ค่ะ ค่ะอีกรอบหนึ่ง
ฉันชื่อนก ชอบตีเข่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเคนะคะชื่อนกนะคะ
คนบ้านเดียวกัน เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน
ยัง ไงอาจจะเหนื่อยไหนยังทนสู้
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดี
ยังคำปลอบใจ บอกให้กันเสมอ
เด้อ
ค่ะ ฉันชื่อนกชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อชื่อนกนะคะชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อเลยค่ะ
คนจนทุกข์นาย ยังไงสาวยังไม่ไปหนู ของจนสอนให้คนสู้ก็บ่ได้อยู่
โอ้ยไปไปไป ฉันชื่อแดงค่ะรักทุกคนค่ะ
โอ้โห รักทุกคนนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มอย่างหวานเสียด้วย ฟ้าป่วยยังน้องตา
ผมชื่อวุฒิชอบทำท่าแบบนี้แบบนี้
อ๋อ กี่คนนะคะสี่คน ค่ะ คนที่ ยังน้อยอยู่มั้งน้อยไปไหมคะครบไหม แค่สี่พอดีโอเคค่ะเมื่อกี้ใครบ้างนะคะที่แนะนำตัวเองอะค่ะ คุณนกนะคะนกสองนกเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นผู้ที่โชคดีของเรานะคะทั้งสี่ท่านเนาะที่ได้แนะนำตัวนะคะเราได้รู้จักชื่อเล่นนะคะ อันนี้คุณอะไรนะคะ
ชื่อแดงค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพจากศูนย์สุขภาพชุมชนหนองคะนีชุมแพ
ครับวุฒิชัยครับมาจากอบต.บ่อเบี้ย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม
ค่ะชื่ออารยาขันโตนะคะ เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการมาจากอบตบ้านอ้อนลำปางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อวัชราพรพัฒนาการพาณิชย์ชื่อนกนะคะ มาจากเทศบาลตำบลลำนาลาย เป็นผู้ช่วยนักพัฒน์ค่ะ
สำหรับผู้โชคดีนะคะ เรามีอะไรนะคะ ท่าทางการแสดงออก <laughs> เมื่อวาน มีอะไรนะคะ อ๋อ อันนี้เราเอาแบบของอาจารย์เลยนะคะ ก็คือจะมีการทำท่าเนาะ จะมีท่าของโจรสลัดนะคะ ปลาสลิด แล้วก็อะไรนะคะ เมื่อวาน กระแดะนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะคะ นี่แน่นี่แน่ขอพรีเซนเตอร์ข้างหน้าเลยนะคะ 4 คนค่ะพรีเซนเตอร์ข้างหน้านะคะ คนแรกเอาอะไรดีนะ โจรสลัดแล้วกันนะคะ หรือว่าจะเอาคนนี้เป็นโจรสลัดสลัดได้ไหมคะ <laughs> อันนี้สวยไม่น่าเป็นโจร <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นโจรสลัด แล้วก็คนที่สองอะไรนะคะ ปลาสลิดนะคะ อันนี้เป็น กระแดะนะคะ อันนี้เป็น นี่แน่ พรีเซนเตอร์นะคะ ทำท่านะคะ โจรสลัดทำยังไงนะคะ โจรสลัดทำพร้อมกันหมดเลยเนาะ 4 คนเนาะ ทำให้ดูนะคะ มันต้องมีเพลงประกอบนะคะ ใช่ไหมคะเพลง อ๋อโจรสลัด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 
โจรสลัดโจรสลัด
ประมาณนี้นะคะ ต่อไปปลาสลิดค่ะ ปลาสลิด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 นะคะ
สลิดปลาสลิด
แล้วก็อะไรนะคะฉันกระแดะฉันกระแดะอ๋อหนูกระแดะ อ๋อโอเค หนูกระแดะ ใช่ไหมคะ หนูกระแดะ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 โอเคค่ะ อีกอันนึงอะไรนะคะ
นี่แน่
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหพรีเซนเตอร์เรานี่เยี่ยมมากเลยนะคะโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะทั้งสี่ท่านทั้งสี่คนนี้เนาะได้ทำเหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะคะเนาะเอาที ละคนไหมเดี๋ยวค่อยทำพร้อมกันนะคะให้ทดสอบก่อนเนาะ โจรสลัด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  โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เอาปลาสลิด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  โอเคค่ะผ่านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขอแทรกหน่อยคือถ้าสมมติว่าเขาอาจจะทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็พูด หลอกหยอกล้อเข้าไปว่าเออปลาอะไรมันไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะ มันต้องดีกว่านี้เราอาจจะพูดเล่นหยอกล้อหลอกล้อเขาก็ได้ อาจจะเป็นปลาหลดไม่ใช่ปลาสลิดแล้วอย่างนี้นะปลาไหลอะไรก็ว่าไป
อ๋อ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
อันนี้เราเรียนรู้
อันนี้อะไรนะคะ อ๋อหนูกระแดะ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  โอเคค่ะอันนี้ก็ ค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ อีกอันหนึ่งอ๋อนี่แน่ นี่แน่ พร้อมยังคะพรีเซนเตอร์หนึ่งสองสามนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่ พรีเซนเตอร์บอกว่าจะขออีกรอบหนึ่งพอแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะ
เพลง บาสโลป
เอาเพลงเร็วๆพร้อมกันนะคะ
บาสโลปด้วย เพราะว่าที่ให้การบ้านไปเราไปซ้อมกัน
ปรบมือให้ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะต่อไปนะคะ